สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมยูทูบเฟซบุ๊ก Facebook นะคะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเมดิลีนอันใหม่นะคะชื่อว่า,เ,าเวโรนิก้านะคะเวโรนิก้าบายเมดิลีนนะคะเป็นอาหารเสริมนะคะของเมดิลีนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่เราคอยมากนะคะเพราะว่าใช้เวลาในการขออนี่ยถึงหปีเลยทาไมถึงนานนะคะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ใหม่หมดนะคะสาหรับเมืองไทยอาหาร เมล็ดมีทั้งหมด15ชนิดนะคะอาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยกินแล้วเนี่ยเทียบเท่ากับการก,กินวิตามินดีดเนี่ยถึง15เม็ดต่อวันเลยนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมีทั้งหมด30ตองนะคะแต่ว่าแต่เมียทิศทานจริงก็เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ค่ะก็อันนี้นะคะส่วนผสมเนี่ย นำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นจะมีการเขียนชัดเจนไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็1ซองนะคะ1ซองของการทานนะคะแบบนี้นะคะเท่ากับการทานเบรไวแดงถึง400แก้วเพราะเราใช้สารสก,กัดที่เรียกว่าเบสดวอร์เดเทลนะคะซึ่งสารสก,กัดตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะแม่ตะคุณสอรยุทธเนี่ยก็เอาไปทําข่าวในช่องสารนะคะว่าพูดถึงสารเบรดวอร์เดเทลนะคะว่า ในประเทศอังกฤษเนี่ยได้ค้นพบสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเรสทร์เทลทานติดต่อกันสามารถชะลอความแก่ได้อันนี้นะคะมีงานวิจัยรับรองว่าชะลอความแก่ได้ถึง70%เลยนะคะเมื่อทานติดต่อกันแล้วก็ลดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจได้ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีเออเชื่อไหมคะว่เาเวโลนิก้าเนี่ยปล่อยขายไป2อาทิตย์เนี่ยยอดขายดีมากนะคะไม่ได้เพียงเท่านั้นนะคะรีวิวออกเยอะมากเลยเพราะทานละข่าวจริงๆเมื่อก่อนจิ๊บเป็นคนดํามากนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือข่าวมากข่าวแบบ ขาวและรอยแผลเป็นตามตัวเนี่ยหายไปเยอะเพราะเจบเป็นอกสุยสายตอนโตจะมีรอยแผลเป็นเยอะมากๆเลยนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่ามันอันตรายไหมเพราะมันขาวไวไมากต้องบอกว่าไม่อันตรายนะคะแต่เราใช้กลไกการทํางานที่ดีนะคะเพราะว่าเวโรนิก้าเนี่ย มีส่วนผสมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ามิวทสเทลนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นคนแรกนะคะที่ขออนุในเมืองไทยได้ตัวนี้เนี่ยเมื่อทานเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวฟอกตับและลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะเป็นตัวฟอกตับก็คือหมายถึงบางคนเนี่ยทานกูตา้าทานอาหารเสริมทานน้ำยาเอยน้ำยาทานยาลดน้ำหนักเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะคะมาตลอดเลยเนี่ยเวลาที่ทานอาหารเสริมเข้าไปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นผลเร็วๆเหมือนคนอื่นเพราะว่าตับไตมันสกรปรกอะคะ่ะก็ ตัวทานตัวเอ่อเมดิลินเข้าไปเนี่ยนอกจากจะให้ความขาวนะคะแล้วยังล้างตับได้ด้วยนะคะแล้วก็ ชะลอความแก่ต้านริ้วรอยลดการเกิดสิวทําให้เราโดนแดดได้นานขึ้นนะคะผิวพรรณเปล่งประกายมากนะคะไม่ได้ขาวอย่างเดียวนะคะต้องผ่องด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยแล้วก็เราคํานึงถึงระบบในร่างกายทุกอย่างนะคะว่าการกินวิตามินให้ให้ผลได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยตับคุณต้องสะอาดพอที่จะดูดซึมวิตามินได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีมิวทิสเทลนะคะทานซองนี้นะคะให้คุณค่ามากกว่าการทาน วิตามินซีถึง6,000เท่านะคะเพราะว่าเรามีโรทีฟค่ะให้คุณค่ามากกว่าการทานคิวเทนถึง6,000เท่าด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ความขาวได้มากกว่าการทานกูตาเพราะเรามีอัลฟาไลโปเอ็กซิดซึ่งเป็นสารตั้งต้นกูตา้าทีหนึ่งและวิตามินซองนี้นะคะไม่มีกูตาและคอลลเเจนแถมยังดูดซึมได้ง่ายเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยี spmc นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วย ให้อาหารเสริมของเราเนี่ยทนต่อการถูกย่อยในกระเพาะอาหารเพราะว่าถ้าเกิดเาทานเข้าไปปุ๊บแล้วถูกย่อยทันทีเลยเนี่ยมันจะทําให้ร่างกายเราดูดซึมได้ไม่ทนันเพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมอะไรเนี่ยมันจะช้าเวลาเราทานอาหารเนี่ยก็ยังกว,กว่าจะย่อยเนี่ยก็รอหลายชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนี้มานะคะซึ่งตรงนี้มีงานวิจัยชัดเจนว่าอาหารเสริมชนิดใดก็ตามที่ไม่มีเทคโนโลยี h t m c นะคะจะถูกย่อยได้โดยเร็วละอาจจะดูดซึมไม่หมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ย ก็คือสามารถการันตีได้ว่าทานเข้าไปซองนี้คุณจะดูดซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใช้เวลาในการย่อยนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะกินอาหารเสริมของเมดดีน,นะคะต้องทิ้งระยะห่างกังนิดหนึ่งเช่นสมมุติว่าทานเช้าแล้วก็ทิ้ง,ง,งไปสักแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะคะค่อยทานอีกซองหนึ่งแล้วก็ความหวานที่ได้จากซองนี้นะคะใช้ความหวานที่เรียกว่าอินูลินนะคะเป็นเป็นเอ่อความหวานที่แทนน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตที่ดูนะคะว่าดูดซึมได้ง่ายยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวจิ๊บจะมาสาธิตวิธีการให้ดูนะคะว่าอาหารเสริมที่โมเลกุลเล็กเนี่ยเป็นยังไงก็เทน้ำลงไปนะคะน้ำเย็นนะคะทั้งสองแก้วในปริมาณที่เท่าเากันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งนะคะที่จิ๊บเลือกมาวันนี้อันนี้เป็นของเมดิลีนนะคะลองดูนะคะว่าเทเมดิลีนลงไปจะเป็นยังไง ถ้าอาหารเสริมที่ดีเทไปต้องทิ้งตัวลงล่างเลยนะคะเพราะว่าโมเลกุลเล็กมากเหมาะสําหรับการดูดซึมได้เร็วนะคะจะเห็นว่ามีการลอยตัวนะคะลงล่างเลยและอาหารเสริมอันนี้ล่าที่เราสมมติขึ้นมานะคะอันนี้มีขายจริงามท้องตลาดนะคะเทไปไม่ทิ้งตัวลงล่างนะคะแต่อยู่ด้านบนและโมเลกุลใหญ่มากเห็นไหมคะว่าเป็นใหญ่ๆลงมาอย่างนี้คือใหญ่เวลาทานเข้าไปร่างกายต้องแปลงก่อนแนละทาไม่สามารถดูดซึมได้ทันทีค่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าเวลาคนเนี่ยโทษนะ เวลาคนเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนในการย่อยนะคะ1นึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอดสิส่สิบห้าสสิบแสบอ่ใช้ยีิทีนะคะก็คือสลายหมดแล้วนะคะแล้วก็อันนี้นะคะยังไม่ยังไม่ลงไปเลยนะคะแปลว่าโมเลกุลใหญ่มาก1 2ึ่สามสี แล้วนะคะก็ยังเป็นก้อนๆและเป็นใหญ่ๆอย่างนี้อยู่นะคะซึ่งของเมดีนนะคะไม่มีนะคะไม่มีนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยโมเลกุลเล็กจริงๆนะคะ ทีนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าอาหารเสริมที่โมเลกุลเล็กเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สามารถดูดซึมได้จริงๆนะคะแล้วก็ไม่มีอันตรายกับผิวค่ะทานเลสว่าไอทานเออ่ วิตามินเก้นี้นะคะเท่ากับทานเลสไวแดงถึง400แก้วเพราะว่าสารที่เรียกว่าเลสโซราเทลนะคะเป็นสารที่ได้จากเลสไวแดงค่ะแล้วก็เป็นสมุนที่สําคัญของเวโรนิก้านะคะแล้วในเวโรนิก้าเนี่ยผสมอยู่ถึง500มิลลิกร,รัมนะคะหมายความว่าในแก้วนี้นะคะเท่ากับเลสไวแดง400แก้วเพราะฉะนั้นทานเข้าไปนะคะไม่แก่แน่นอนค่ะ แถมรสชาตินะคะทานง่ายอร่อยไม่หวานมากด้วยนะคะแล้วก็ยังยังมีประโยชน์มากๆเลยนะคะยังไงก็ไปหาทานดูนะคะ